เครื่องเป่าลม ZHIPU สามพัน วัตต์ ความสะดวกสบายในการทำความสะอาดทุกมุม และทุกรูปแบบของพื้นที่ สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องมือช่างค่ะทุกท่าน แนะนำเลยค่ะ
ZHIPU.
เครื่องเป่าลม สามพัน วัตต์ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันล้างแอร์และดูดฝุ่น จะทำให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่าย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยกำลังไฟ สามพัน วัตต์ และความแรงของลมที่แรงมากสามารถใช้ได้ทั้งเป็นเครื่องเป่าลม และเครื่องดูดฝุ่นในเครื่องเดียว ด้วยการดูดและเป่าได้ทั้งหมดเป็นทิศทางต่างๆ และมาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ฟรี ที่ช่วยให้การใช้งานเป็นมิตรและสะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่บ้านในโรงงานหรือในรถยนต์ สินค้านี้ยังมีความทนทาน และคุณภาพที่ดีทำให้คุณมั่นใจได้ในการใช้งานอย่างยาวนานค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ คุณสมบัติเด่นของ ZHIPU เครื่องเป่าลม สามพัน วัตต์ได้แก่ มีหมายเลขหนังสือรับรอง ที ไอ เอส หกห้าสามสี่สี่ เพื่อความมั่นใจในคุณภาพและประสิทธิภาพ มีกำลังไฟ สามพัน วัตต์ และแรงดันไฟฟ้าขาเข้าที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ทำให้สามารถทำงานได้อย่างมั่นคง และมีประสิทธิภาพ มีความสามารถในการปรับแรงลม และความเร็วรอบให้ตรงตามความต้องการของการทำความสะอาด สามารถใช้งานเป็นได้ทั้งเครื่องเป่าลม และเครื่องดูดฝุ่นในเครื่องเดียว ทำให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะต้องการทำความสะอาดบนพื้นผิวหรือในมุมที่อับ หรือแม้กระทั่งการล้างแอร์คอนดิชัน ZHIPU เครื่องเป่าลม สามพัน วัตต์จะช่วยให้งานเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ดังนั้นแล้ว หากคุณกำลังมองหาเครื่องเป่าลมที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า ไม่ควรพลาด ZHIPU เครื่องเป่าลม สามพัน วัตต์นี้เลยค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ